คนมอญกับความเป็นมาของหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี หมู่บ้านศาลาแดงเหนือ เป็นหมู่บ้านของคนไทยเชื้อสายมอญที่ประกอบอาชีพค้าขายทางเรือ มาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น คนมอญกว่า90%ของหมู่บ้านประกอบอาชีพค้าขายทางเรือ สถานที่ตั้งของหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ อยู่ที่หมู่ 2 ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดศาลาแดงเหนือ เป็นวัดสังกัดคณะพระสงฆ์รามัญธรรมยุต เป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวมอญอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเมื่อครั้งที่ 8 ในสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อพุทธศักราช 2358 จากการบอกเล่าของชาวบ้าน ได้ความว่าเมื่อคนมอญบรรพบุรุษของพวกเขาอพยพเข้ามา จับจองที่ดินริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันออกที่เป็นอาณาเขตของเมืองสามโคกแล้ว จึงช่วยกันสร้างหมู่บ้านและวัดขึ้น ด้วยความผูกพันกับถิ่นฐานเดิมที่เมืองมอญจึงตั้งชื่อหมู่บ้านตามชื่อเดิมที่เมืองมอญ หมู่บ้านศาลาแดงเหนือจึงมีชื่อมอญว่าเพียปรัน แปลว่าหมู่บ้านไม้แดง ตามชื่อหมู่บ้านเดิมที่เมืองมอญ บทบาทของพระพุทธศาสนากับชาวมอญบ้านศาลาแดงเหนือ ชนชาติมอญมีความเลื่อมใสและนับถือพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด พุทธศาสนาของมอญมีวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัดตามพระพุทธบัญญัติ หมู่บ้านศาลาแดงเหนือมีวัดของหมู่บ้านชื่อ วัดศาลาแดงเหนือ คนมอญดั้งเดิมยึดอาชีพทำนาเป็นหลัก การทำนานั้นส่วนใหญ่มีปัญหาและอุปสรรคมาก คนมอญส่วนใหญ่จะให้คนเช่าที่นาทำกิน มากกว่าที่จะลงมือทำอาชีพนี้โดยตรง หมู่บ้านคนมอญที่ยึดอาชีพทำนามากกว่าอาชีพอื่น ได้แก่ หมู่บ้านมอญวัดเมตาราง ส่วนอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผาสามโคก มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่า ตุ่มสามโคก อาชีพค้าขายทางเรือ หรือที่คนไทยเรียกว่าเรือมอญ ในเขตสามโคก ชาวมอญส่วนใหญ่ยึดอาชีพค้าขายทางเรือ จากที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สะดวกคมนาคมขนส่ง และยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าประเภทภาชนะเครื่องปั้นดินเผา อิฐ จากมุงหลังคาบ้าน นอกจากนั้นที่ตั้งยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ง่ายต่อการจัดซื้อขายเพื่อนำมา ขึ้นไปขายในแหล่งอื่นๆทั่วประเทศ ในภายหลังการค้าขายติดต่อสัมพันธ์กับกลุ่มชนภายนอก และการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของไทย ทำให้การค้าขายทางเรือของคนมอญสามโคก เปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละหมู่บ้าน สถานที่ที่น่าสนใจของหมู่บ้าน ที่วัดศาลาแดงเหนือ มีหอพระไตรปิฎกที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2473 หรือในสมัยรัชกาลที่ 7 หอพระไตรปิฎกที่นี่สร้างเป็นศิลปะมอญผสมจีน มีใต้ถุนเป็นน้ำ เพื่อป้องกันมด ปลวก กัดกินพระไตรปิฎก และยังช่วยรักษาความชื้น ไม่ให้ใบลาน หรือพระไตรปิฎกนั้นเสียหาย การจัดการสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านแห่งนี้ การสร้างเตาเผาขยะ เพื่อกำจัดขยะของคนในหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เนื่องจากเป็นการเพิ่มมลภาวะ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน จึงเปลี่ยนมาเป็นการจัดบริเวณสำหรับทิ้งขยะที่มีรั้วล้อมรอบมิดชิด เพื่อป้องกันสุนัขหรือแมวมาค้นขยะ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์แบบย่อมๆ โดยจัดแสดงเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ของชาวมอญ เรือที่เป็นยานพาหนะที่สำคัญในการค้าขายและดำเนินชีวิต แต่ที่โดดเด่นคือเรือมาดเก๋งสองแจว ที่ใช้สำหรับเจ้าอธิการบุญนาค ปทุโม เจ้าอาวาสองค์ที่ 4 ของวัดศาลาแดงเหนือ เป็นเรือของสมินสุรินทรศักดิ์ ข้าราชการบรรดาศักดิ์ชั้นพระในกรมท่าซ้าย เรือมาดเก๋งนี้เปรียบเสมือนกับรถยนต์ในปัจจุบันของเราที่บ่งบอกถึงสถานภาพและยศศักดิ์ คือจะใช้กับชนชั้นสูงหรือเป็นผู้ที่มีฐานันดร โครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ มีแนวความคิดที่จะจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ศาลาแดงเหนือขึ้นมา เพราะต้องการที่จะเป็นสถานที่สำหรับจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ของบรรพบุรุษที่มีความเก่าแก่และยากนักที่ปัจจุบันจะหาดูหรือหาชมได้จากที่อื่น โดยคุณมานพเป็นผู้เก็บรวบรวมและศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวกับที่มาและความเป็นหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ อีกทั้งเกรงว่าผลกระทบจากภายนอก เช่น โลกาภิวัตน์ การพัฒนาทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม จะส่งผลกระทบให้อดีต และความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นมอญศาลาแดง เลือนหายไปตามกาลเวลา และกระแสของโลกปัจจุบัน จึงต้องการเก็บรักษาไว้ และให้คนภายนอกที่สนใจ หรือคนรุ่นใหม่ที่ได้รับ และเรียนรู้ข้อมูลที่มีคุณค่าความดีงามของวัฒนธรรม ประเพณี อีกทั้งยังเป็นหน้าตาของชุมชน หากท่านใดสนใจที่จะสนับสนุน หรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพิพิธภัณฑ์ในครั้งนี้ของหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ สามารถติดต่อไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอนี้เลยได้เลยนะคะ